กรมการศาสนาครับร่วมกับ ภาคคณะสงฆ์แล้วก็สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดและสถานศึกษาทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคครับจัดประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะครับ
ค่ะ
เป็นยังไงฮะ ก็คือ
ก็ที่เราเรียนกันตอนเด็กๆค่ะ
ตอนเด็กๆพอบอก
คาบมารยาท <chuckles>
สวดมนต์สรภัญญะงงๆ
อา
ก็คือการสวดมนต์ที่มีบทสวดมนต์แปลแหละที่เคยสวดกันว่า
เป็นทำนอง
องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดานตัดมูลกิเลสมาร
ทสันดาน บ่มีหม่นมิหมองมัว
บ่มิมนมิหมองมัวบทนี้แหละฮะ
ค่ะ
คือ จะมีการประกวดกันเขาเรียกว่า
อา
ประกวดสวดมนต์ หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย
ค่ะ
ทำนองสรภัญญะ
ค่ะ
ส่งเสริมให้เด็กและก็เยาวชนครับเป็นกำลังสำคัญของชาติร่วมสืบสานและเผยแผ่พระพุทธศาสนาครับเป็นประเภททีมนะครับแหมเหมือนกีฬาเลยฮะ
ค่ะ อา
ทีมละ5คน
ค่ะ
นะฮะถ้าเป็นสมัยเราเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหา
ใช่
สวดทุกเย็นวันศุกร์โรงเรียนผมเนี่ยสวดทุกเย็นวันศุกร์นะฮะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ดิฉันก็คาบมารยาทค่ะ
นะฮะ
ต้องสวด
บทนี้เนี่ยสวดได้กันหมดอันนี้เขามีการประกวดกันนะครับกับการสวดบทนี้นะฮะทำนองสรภัญญะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคก็คือทั้งกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดนะครับสถานศึกษาใดสนใจเข้าร่วมประกวดนะครับสมัครและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมการศาสนา www.dra.go.th หรือโทรศัพท์ไปได้เลยนะครับที่
ค่ะ
02-209-3730 ในวันและเวลาราชการสมัครได้แต่วันนี้
ค่ะ
จนถึง 28 ธันวาคมครับสถานศึกษาในส่วนภูมิภาคสมัครได้ที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทุกจังหวัดนะครับตาม
ค่ะ
วันและเวลาที่ ในแต่ละจังหวัดสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแต่ละจังหวัดจะกำหนดนะครับสวดมนต์ได้ประโยชน์ยังไงฮะ
ค่ะ อา ได้ประโยชน์สิคุณ ทำให้จิตใจเราสงบสุขด้วยนะ
สงบสุขสดชื่นแจ่มใสนะครับแล้วก็เป็นบทสวดมนต์แปลแบบนี้เนี่ยจะได้รับทราบถึงคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีจิตใจที่แน่วแน่กับการสวดมนต์นะครับจิตใจคุณไม่ขุ่นมัว
ค่ะ อืม
เกิดสมาธิมั่นคงเพราะเวลาสวดเนี่ยต้องสำรวมจิตใจแน่วแน่
ใช่ค่ะ
เกรงว่าจะสวดผิดไม่ผิดด้วยนะฮะ
เดี๋ยวจะข้ามบรรทัดเสียก่อนนะคะ
จิตจึงเกิดสมาธิไงครับ
ค่ะ
เป็นจิตที่สงบเยือกเย็นเกิดบารมีเกิดปัญญา
อืม ค่ะ
รู้คำแปลรู้ความหมายผู้สวดมีปัญญาบารมีทำให้ เกิดความรู้ความเข้าใจคำสอนไม่ผิดไม่เพี้ยนจากเดิมนะครับแล้วก็เป็นการสืบสานความดีสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาได้บุญด้วยนะครับ
ค่ะ
ทำหน้าที่อุบาสกอุบาสิกาได้อย่างสมบูรณ์นะครับ
อืม
นะ
คุณ ดิฉันก็สวดมาตั้งแต่ตอนเรียนอะนะ อย่างที่เราบอกนะ คาบเรียนนะ คาบวิชามารยาท
ครับ
ทุกวันนี้ดิฉันก็ยังท่องได้นะ <chuckles> เมื่อกี้เราก่อนเข้ารายการเรายังท่องกันอยู่เลยนะคะ
ใช่ ก็เราท่องกันอยู่ตอนแรกเราอ่านสวดมนต์สรภัญญะเป็นยังไง
เป็นยังไง
นะก็คือสวดมนต์ที่
อา
เด็กสมัยนี้ไม่รู้ได้สวดหรือเปล่านะ
น่าจะยังมีนะ
คือบังเอิญผมได้เรียนโรงเรียนวัด
<chuckles>
ผมก็เลยได้สวดทุกเย็นวันศุกร์ไปโรงเรียน
เออดิฉัน
ไม่ใช่วัดก็สวดนะอย่างเตรียมอุดมผมเรียนก็ทุกวันศุกร์
มีใช่ ใช่ค่ะก็อย่างของดิฉันเนี่ยราชวินิตมัธยมนะคะก็มีคาบมารยาทก็คือเขาจะให้สวดมนต์
ทุกวันศุกร์ก็จะมีสวด เออ อ่า
นะ1 ชั่วโมง
ไฟบังคับอะ
ไฟบังคับ
หลับตาสวดได้เลย
ใช่
นะครับตอนนี้เขาก็มีการอนุรักษ์
ค่ะ
กลัวว่ามันจะหายไปจากสังคม
ใช่
หรือมวลหมู่เยาวชน
ค่ะ
ก็เลยมีการจัดประกวดสวดมนต์หมู่
ขึ้นใช
นะฮะ
่
ทำนองสรภัญญะ
ให้นักเรียนอย่างเดียวใช่ไหมคุณ
นะครับ ประเภททีมใช่ประเภททีม5คน
<chuckles> ค่ะ
นะฮะส่วนกลางส่วนภูมิภาคสถานศึกษาสนใจร่วมประกวดเนี่ยนะฮะก็โทรมาได้นะครับสอบถามรายละเอียดได้ที่
ค่ะ ค่ะ
02 209 3730 นะครับ